สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโร่ วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ของวันนี้ก็คือ เขาจะเลือกเราไหม สำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างซับซ้อน เหมือนมี choice มีตัวเลือก มีทางเลือกหลายอย่างเหลือเกิน จนเราไม่แน่ใจเลยว่าเขาจะเลือกเราหรือเปล่า หรือจะเลือกใครหรือยังไง เขาจะเลือกใครกันแน่นะ วันนี้มีไพ่ให้เลือก 3 กองนะคะ 1 2 และ 3 เนาะ ก่อนฟังคำนายเดี๋ยวเรามาทำสมาธิกันก่อน ก่อนเลือกก็มาทำสมาธิกันก่อนนะ เพื่อให้มันมีคำทำนายที่มันมีความแม่นยำและตรงกับดวงชะตาของคุณที่สุดเนาะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลาย สัก3ลมหายใจเนาะ หรือจนกว่าคุณจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ ทำต่อไปเรื่อยๆเลย หากคุณยังไม่โอเคกดพอสทำต่อไปนะ หากคุณโอเคแล้วนะคะ หายใจเข้าลึกๆ เคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ เตรียมเปิดดวงตาที่3นะ หายใจออกยาวๆ เปิดดวงตาที่3ออกมาส่งกระแสจิตออกมาขอดูพลังงานหน่อยว่าเขาจะเลือก เราหรือเปล่าเนาะ โอเค สัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันนะ หรือจนกว่าคุณจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากคุณยังไม่ตั้งมั่นกดพอสทำต่อไป หากคุณตั้งมั่นแล้วนะคะ 3ลมหายใจหายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะ 1 2 หรือ 3 หากยังรู้สึกสับสนหลับตาอีกทีลืมตาอีกทีนะ แล้วก็เลือกกองที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุด หากก็ยังไม่เลือกไม่ได้อยู่ดี สับสนให้ฟังมากกว่า1กองได้เลย แสดงว่ามีพลังงานของคุณในกองอื่นด้วยเนาะ ใครยังเลือกไม่ได้กดพอส ส่วนใครที่เลือกได้แล้ว เดี๋ยวมาฟังคำนายกันเลยจ้า เอาล่ะ เอาล่ะ เลือกกองไพ่กันได้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาดูกันซิว่านะคะว่า ดวงชะตาของคุณนะคะ มีโอกาสที่เขาจะเลือกเราหรือเปล่า เขาจะเลือกเราไหมนะคะ แบ่งออกเป็น3กอง น่าจะเลือกกันเรียบร้อยแล้วแหละนะคะอ่ะ เริ่มต้นจากกองที่1กันก่อน คนที่เลือกกองนี้นะคะ ดูคิดเยอะคิดหนักคิดมากกังวลใจเหมือนกันเนาะ ไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงกับเราแน่อ่ะขอดูพลังงานความสัมพันธ์ของคุณ2คนก่อนนะว่ามันเป็นอย่างไรล่ะ ดูต่างคนต่างอยู่ในจุดของตัวเองเหมือนกันเนาะนะคะ ดูเหมือนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าไม่ได้ประกาศหรือว่าไม่มีความชัดเจนเลยนะ อยู่ แล้วก็ไม่ได้เปิดตัวอะไรบางอย่างด้วยขอดูพลังงานความรู้สึกของเขาหน่อยนะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณขอดูพลังงานหน่อยสิเฮ้ย เอาจริงๆดูจากพลังงานตรงนี้ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะ ดูเหมือนกับว่าเขารู้สึกดีๆกับคุณมากนะ แต่ เหมือนความสัมพันธ์นี้ซับซ้อน มีปัญหาอุปสรรคมีบททดสอบเขาอาจจะมีใครอยู่แล้วหรือเขาอาจจะมียังเคลียร์ปัญหาตัวเองยังไม่จบดีนะหรืออาจจะมีพันธะมีความผูกพันกับอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้เขายังไม่สามารถชัดเจนกับคุณได้นะหรือว่าอาจจะยังไม่สามารถเลือกคุณได้ในตอนนี้นะขอดูพลังงานหน่อยค่ะนะว่ามีโอกาสที่เขาจะเลือกคุณหรือเปล่าขอดูพลังงานหน่อยค่ะ โอ้โห ขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะคะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย คนที่คุณมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนงุนงงนะหรือว่ามีรักต้องเลือกอยู่ตอนนี้ต้องบอกเลย เขาจะเลือกคุณค่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะไม่ต้องกังวลใจไปไม่ต้องกลัวไปเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆคุณเป็นพื้นที่ส่วนตัวพื้นที่ปลอดภัยเป็น safe zone ให้กับเขาเขารู้สึกดีกับคุณมากๆแม้ว่าตอนนี้นะเขายังไม่ได้เลือกยังไม่ได้ตัดสินใจหรือยังมีความสัมพันธ์ที่มันดูแบบไม่ชัดเจนนะหรือยังไม่ได้ประกาศออกไปว่าเขาจะเลือกใครหรือเขาจะเลือกคุณไหมแต่ต้องบอกเลยในหัวใจของเขามีคุณแบบเต็มๆเขารู้สึกดีกับคุณมากแล้วก็มีความรู้สึกสบายใจเวลาอยู่กับคุณนะเขารู้สึกดีรู้สึกเป็นตัวของตัวเองรู้สึกสบายใจเวลาที่มีคุณอยู่เคียงข้างนะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นในทิศทางที่ดีมากๆแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาน่าจะเลือกคุณแน่ๆ เพราะว่าคุณคือความสบายใจนะแล้วคุณไม่เคยเรียกร้องอะไรจากเขาเลยนะคุณอดทนนะหรือว่ามีความพยายามที่จะทำให้เขามีความสุขมีความสบายใจมากที่สุดและเขารับรู้เลยนะว่าคนที่ทำให้เขามีความสุขมีความสบายใจมากๆเนี่ยคือคุณ คุณมาทำให้เขารู้สึกสบายใจคุณมาเติมเต็มหลายสิ่งหลายอย่างให้กับเขาและคุณไม่เคยเรียกร้องอะไรจากเขาเลยนะคุณมีแต่ให้อ่ะและพยายามดูแลตัวเองพยายามจัดการตัวเองตลอดเวลาเผลอๆคุณไม่เคยทำอะไรให้เขารู้สึกไม่สบายใจเลยด้วย เนาะและสิ่งเหล่านี้ทำให้เขารู้สึกว่าคนที่เขาจะเลือกอ่ะก็คือคุณ เพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะเลือกคุณนะคะ ใครแล้วคำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ต่อมากองที่2กันบ้างจ้ะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ มาดูกันสินะว่าเขาจะเลือกคุณหรือเปล่าก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณกับเขาก่อนความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างขอดูพลังงานหน่อยจ้ะ ดูเหมือนความสัมพันธ์มันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เนาะนะคะดูเหมือนเขามีช้อยมีทางเลือกคุณเองจริงๆแล้วคุณก็มีช้อยมีทางเลือกนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงกันแน่นะดูเขานิ่งดูเขาเฉยดูเขาแบบดูยากอะนะหรือบางครั้งบางทีเขาก็พูดสัญญาสัญญาอะไรกับคุณแต่ก็ยังไม่เห็นความชัดเจนอะไรในความสัมพันธ์นี้เลยนะขอดูพลังงานของเขาที่มีต่อคุณหน่อยค่ะนะว่าเขารู้สึกอย่างไรคิดอย่างไรกับคุณ เฮ้ยเขามองคุณเป็นแม่ของลูกเป็นพ่อของลูกนะ เพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยความรู้สึกของเขาเนี่ยที่มีต่อคุณนะเป็นไปในทิศทางที่ดีเลยขอดูพลังงานหน่อยนะสุดท้ายแล้วนะว่าเขาเนี่ยจะเลือกคุณหรือเปล่าขอดูพลังงานหน่อยเขาจะเลือกคุณหรือเปล่าขอดูพลังงานหน่อยค่ะเฮ้ย 100% นะคะขอแสดงความยินดีด้วยเลยเพราะว่าคุณนะ คือคนที่เขาจะเลือก ขอแสดงความยินดีด้วยเลยเพราะสุดท้ายแล้วเฉลยตอนจบเขาจะเลือกคุณนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของคุณมันดูไม่ชัดเจนหรือทีท่าของเขาอาจจะดูนิ่งๆเงียบๆเฉยๆดูเหมือน บางครั้งก็ทำให้คุณสับสนเหมือนกันหรือหวั่นไหวเหมือนกันว่าเขาจะเลือกคุณหรือเปล่าเพราะบางครั้งบางทีเขาดูนิ่งมากเขาดูเฉยมากเขาดูเหมือนกับว่าบางครั้งบางทีสัญญาแต่ยังทำไม่ได้สักทีนะ หรือบางครั้งบางทีก็ ระยะเวลาที่คุณรอคอยมันเนิ่นนานจนทำให้คุณรู้สึกสับสนหรือไม่แน่ใจเลยว่าเขาจะเลือกคุณหรือเปล่าหรือจะอย่างไรต้องบอกเลยว่าความรู้สึกในใจของเขาคุณคือพ่อของลูกแม่ของลูกของเขาในอนาคตเลยนะเขารู้สึกดีกับคุณมากเขามองคุณในแง่ดีมากเขามองคุณว่าคุณเป็น the best person ในชีวิตของเขาเลยเพราะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะเลือกคุณค่ะเฉลยตอนจบต้องบอกเลยมีโอกาสที่เขาจะเลือกคุณแน่ๆความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันมากมายนะมันเอ่อล้นนะมันมีแต่ความรู้สึกดีๆนะถึงแม้ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมามันดูไม่ชัดเจนนะหรือบางครั้งบางทีเขาสัญญาสัญญาแล้วสัญญาอีกบอกพูดนู่นนี่นั่นแล้วพูดอีกก็ยังทำไม่ได้สักทีหรือว่าไม่เป็นไปตามสัญญาสักทีนะทำให้คุณรู้สึกสับสนลังเลว้าวุ่นใจ ไม่สบายใจกังวลใจ แต่ลึกๆในใจความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณคือเป็นไปในทิศทางที่ดีเขารู้สึกดีกับคุณรู้สึกสบายใจที่อยู่กับคุณแล้วก็รู้สึกว่าเขามองเห็นอนาคตร่วมกันกับคุณหรือเขามีการวางแผนอนาคตร่วมกันกับคุณนะเห็นคนในอนาคตนะความรู้สึกของเขานะในอนาคตของเขาหรือแผนอนาคตของเขามันมีคุณอยู่ด้วยค่ะ เพราะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะเลือกคุณนะทีท่าทิศทางนะที่เขาจะเลือกคุณมีสูงมากเพียงแต่ว่าที่เขานิ่งเขาเฉยหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาอาจจะยังแบบจัดการอะไรหลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้หรือว่าอาจจะยังสับสนอยู่หรืออาจจะยัง มีความไม่แน่ใจหรือไม่มั่นใจหรืออาจจะเป็นคนใจดีน่ะไม่อยากทำร้ายใครๆเลยก็เลยไม่กล้าที่จะปฏิเสธใครเลยสักคนนะก็เลยทำให้ไม่กล้าที่จะปฏิเสธ อีกฝ่ายหนึ่งเนาะแต่ถามว่าแนวโน้มหรือทิศทางที่เขาจะเลือกคุณน่ะมีสูงกว่าไหมมีสูงกว่านะจ๊ะเพราะว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ มันเกินกว่าคนรักเกินกว่าความหวือหวาไปแล้วมันเป็นความสบายใจมันเป็นอะไรที่เขามองคุณในแง่ดีมองว่าคุณเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกคือสามารถดูแลลูกของเขาได้ในอนาคตอะหรือว่าเป็นแบบ คนที่ดีที่สุดในชีวิตเขาแล้วอะเพราะฉะนั้นแล้วความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆเพราะนั้นมีโอกาสที่เขาจะเลือกคุณมีโอกาสที่เขาจะตัดสินใจเลือกคุณเพียงแต่ว่าตอนเนี้ยที่มันยังไม่เลือกหรือว่ายังแบบ ยังมีความคลุมเครือนะหรือยังไม่ชัดเจนอะไรหลายสิ่งหลายอย่างหรือบางครั้งบางทีเขาพูดไปแล้วยังทำไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วลึกๆเป็นคนใจอ่อนเขาคนนั้นเป็นคนใจอ่อนเป็นคนใจดีเป็นคนที่ไม่อยากทำร้ายจิตใจใครด้วยนะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่ายังมีความสับสนเล็กๆหรือลึกๆอยู่อาจจะเป็นเพราะว่าในอดีตเขาอาจจะเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีมาก่อนหรือเขาอาจจะมีความมี อุปสรรคอะไรมีบางอย่างมีข้อจำกัดอะไรบางอย่างทำให้เขายังแบบชัดเจนอะไรต่างๆไม่ได้แต่ถามว่าสุดท้ายแล้วตอนเฉลยสุดท้ายเขาจะเลือกใครมีโอกาสว่าเขาจะเลือกคุณนะคะ เพราะความรู้สึกมันดีมากๆแล้วเพราะนั้นมีโอกาสที่เขาจะเลือกคุณมากๆด้วยเนาะ ใครแล้วคำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะกองสุดท้ายกันแล้วค่ะคนที่เลือกกองนี้นะคะมาดูกันว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วเขาจะเลือกคุณหรือเปล่าขอดูพลังงานของคุณหน่อยว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเป็นยังไงดูจากพลังงานตรงนี้มีการงอนง้อก็อยู่เหมือนกันเนาะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงกับเราขอดูพลังงานหน่อยความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเป็นยังไง จริงๆความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันก็ดีนะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้มันมีความรู้สึก ดีๆให้แก่กันหรือมีความรู้สึกว่าเขาทั้งเขาและคุณก็พยายามที่จะ ประคับประคองความสัมพันธ์พยายามจะรักษาความสัมพันธ์หรือพยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีต่อกันเนาะขอดูพลังงานของเขาหน่อยค่ะว่าเขาคิดยังไงกับคุณรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างขอดูพลังงานหน่อยโอ เอาจริงๆความสัมพันธ์ของคุณหรือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันเป็นความรู้สึกดีๆนะมันเป็นความรู้สึก happy อ่ะอาจจะทะเลาะกันบ้างเหวี่ยงกันบ้างงอนกันบ้างง้อกันบ้างแต่ การงอนการง้ออะไรต่างๆไม่ได้ทำให้เขารู้สึกรักคุณน้อยลงไปเลยนะความรู้สึกของเขามันมีความรู้สึกดีๆซะมากกว่านะหรือว่าเป็นไปได้ว่ารู้สึกว่ามันเป็นแบบ สีสันของชีวิตอ่ะการงอนการทะเลาะการง้อกันของคุณกับเขาเนี่ยเขารู้สึกว่านี่คือสีสันของชีวิตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆนะมีความรู้สึกดีๆมากๆนะมันอาจจะไม่ได้หวานแหววหวือหวานะแต่มันก็พัฒนาไปได้เรื่อยๆนะดูจากพลังงานตรงนี้อ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะนะว่ามีโอกาสที่เขาจะเลือกคุณหรือเปล่าขอดูพลังงานหน่อยสิ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยโอกาสที่เขาจะเลือกคุณมีนะแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคืออย่าทะเลาะกันบ่อยจ้ะ พยายามระมัดระวังคำพูดและการสื่อสารนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าสิ่งที่จะทำให้คุณไม่เลือกเขาถ้าเกิดว่าคุณงอนกันบ่อยทะเลาะกันบ่อยมากเกินไปหรือใช้อารมณ์มากเกินไปมีโอกาสที่เขาจะไม่เลือกคุณเหมือนกันนะเพราะนั้นระวังคำพูดและการสื่อสารงอนแต่พองามนะ งอนแต่พอดีอย่ามากจนเกินไปเพราะมีโอกาสว่าเขาจะเลือกคุณอยู่ถ้านะรักษามวลพลังงานความงอนง้อหรือความการทะเลาะกันแบบพอกรุบกริบน่ารักเนี่ย ดูจากพลังงานตรงเนี้ย เขาดูเหมือนเขาดูทีท่าคุณอยู่นะเขาดูทีท่าคุณอยู่นะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณงอนพองามสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองเป็นยังไงอ่ะเขาก็เลือกคุณไง เขาก็เลือกคุณไงเขาดูทีท่าคุณอยู่นะเขาดูทีท่าคุณอยู่นะเฮ้ยต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะนะ เขาดูทีท่าของคุณอยู่นะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขากำลังตัดเกรดคุณอยู่ เขากำลังให้คะแนนคุณอยู่ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยช่วงเวลานี้เนี่ยสำคัญมากๆพยายามอย่างงอนจนเกินงามนะอย่างงอนมากเกินไปนะระมัดระวังคำพูดและการสื่อสารให้ดีเพราะเขากำลังตัดเกรดกำลังให้คะแนนคุณอยู่ค่ะ มีโอกาสว่าเขาจะเลือกคุณถ้าคุณไม่งอนเยอะเกินไปไม่ชวนเขาทะเลาะมากจนเกินไปเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ความสัมพันธ์เนี่ยพองอนพอน่ารักพอกรุบกริบเนี่ยหรือว่าความรู้สึกการทะเลาะเบาะแว้งกันที่พอให้มันเป็นสีสันในชีวิตเนี่ยมันทำให้เขาสดชื่นหัวใจอยู่แต่ถ้ามันมากเกินไปอาจจะทำให้เขาเปลี่ยนใจไม่เลือกคุณก็ได้นะ เพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยงอนแต่พองามงอนแต่พอดีนะทำอะไรให้มันเป็นทางสายกลางให้มันพอดีแล้วมีโอกาสว่าสุดท้ายแล้วทุกวินาทีเขาจะเลือกคุณนะ ดูจากพลังงานตรงนี้อย่างที่บอกไปเลยว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเขามันมีงอนงอนงองอทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างแต่ถ้าเกิดมันไม่มากจนเกินงามเนี่ยมีโอกาสว่าเขาจะเลือกคุณแต่ถ้าเกิดว่าคุณทะเลาะกับเขาบ่อยๆงอนเขาบ่อยๆนะมันอาจจะทำให้เขาสับสนตอนเนี้ยเขากำลังสังเกตคุณอยู่เขากำลังพิจารณาคุณอยู่เขากำลังให้คะแนนคุณอยู่เขากำลังพิจารณา องค์รวมของความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอยู่เพราะนั้นแล้วถ้าเกิดความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเป็นในทิศทางที่มีความสุขหรือ happy มากกว่าความทุกข์มีโอกาสเลยว่าเขาเลือกคุณแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่า คุณขยันงอนเขาเหลือเกินอยากให้เขาง้อตลอดเวลาไม่หาตรงกลางเลยหรือทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลาชวนเขาทะเลาะทุกเวลาทุกนาทีเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่มั่นคงไม่รู้สึกสั่นคลอนหรือว่ารู้สึกบั่นทอนนะหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ไพ่ขึ้นเตือนมาว่า ให้ระวังคำพูดและการสื่อสารพูดดีสื่อสารดีงอนแต่พองามงอนแต่พอน่ารักทะเลาะกันพอกรุบกริบเป็นสีสันในชีวิตจะทำให้เขาเลือกคุณแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่ามันมากเกินไประมัดระวังตัวดีๆเพราะบางครั้งบางทีเผลอเรอเผลอตัวนะนึกพอเขาตามใจหน่อยเอาใหญ่อย่างเงี้ยจะกลายเป็นว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ไม่ดีทันทีนะเพราะฉะนั้นแล้วระมัดระวังตัวระวังหัวใจนะ ระวังความคิดระวังการกระทำระวังนิสัยปัจจุบันของเราไม่ให้มันมากจนเกินไปให้มันพอดีให้มันพองามเดินทางสายกลางนะและความสัมพันธ์ที่ดีงอนแต่พอดีพอน่ารักกรุบกริบสดใสอ่ะไม่มากจนเกินไปเนี่ยต้องบอกเลยเขาเลือกคุณแน่ๆแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณลืมตัว นะเผลอใจนะทำฝาดงวงฝาดงานะทำทะเลาะกันอยู่บ่อยๆจนทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนี่ยความคิดของเขาที่มีต่อคุณจะเปลี่ยนไปในทันทีเพราะฉะนั้นระวัง ระวัง ลืมตัวระวังลืมความสัมพันธ์ว่าเราจะต้องรักษาความสัมพันธ์ให้ดี อย่าลืมตรงนี้นะ พยายามห้ามปรามตัวเองหน่อยบางครั้งบางทีเคยชินเขาง้อหน่อยเขาทำดีกับเราหน่อยก็ทำอีกก็งอนอีกก็ทะเลาะกันอีกให้เขาง้ออยู่ตลอดเวลาต้องบอกเลยว่าความอดทนมันมีจำกัด ความเอ็นดูมันก็มีจำกัดเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วต้องระมัดระวังตรงนี้ของตัวเองให้ดีนะจ๊ะแล้วสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าคุณทำได้แบบพอดิบพอดีมีโอกาสว่าเขาจะเลือกคุณเพราะดูจากพลังงานตรงเนี้ยยังไงอย่างที่บอกไปเลยว่าเขารู้สึกว่าการทะเลาะการงอนกันพอกรุบกริบเนี่ยมันเป็นสีสันของชีวิตและถ้าเกิดคุณงอนคุณงอนให้น่ารักนะอย่ามากเกินไปอย่านานเกินไปนะหรืออย่าเยอะจนเกินไปให้มันพอดีพอดีแล้วมีโอกาสว่าเขาจะเลือกคุณค่ะ และนี่คือคำทำนายทั้งหมดนะของแต่ละกองต้องบอกเลยว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะนะหลายๆคนนะบางครั้งบางทีมีรักต้องเลือกนะคะซึ่งสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือการทำปัจจุบันให้ดีนะโอกาสที่เขาจะเลือกคุณเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะและแต่ละกองที่เปิดออกมาก็เห็นชัดเจนเลยว่ามันมีโอกาสที่เขาจะเลือกคุณค่อนข้างมากด้วยแต่สำคัญที่สุดนะไพ่หรือคำทำนายเป็นเพียงแนวทางและไกด์ไลน์ในการใช้ชีวิตสำคัญที่สุดคือการกระทำไพ่เปลี่ยนได้ดวงเปลี่ยนได้เสมอนะถ้าการกระทำเปลี่ยนแปลงไปนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่า คำทำนายไหนที่มันดีนะก็คงรักษาคุณงามความดีของตัวเองไว้คำทำนายไหนไม่ดีก็เปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นนะ แล้วมันมีโอกาสว่าไพ่ก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นการกระทำสำคัญมากๆนะดวงชะตาเป็นอย่างไรไม่เท่ากับการกระทำของเรานะ ที่ทำลงไปมากกว่าเพราะนั้นแล้ว อันไหนดีนะคะก็รักษาคุณงามความดีไว้อันไหนที่ไม่ดีไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดขึ้นถ้าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองตั้งแต่ตอนนี้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองตั้งแต่ตอนนี้เปลี่ยนแปลงพลังงานของตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ไพ่ก็เปลี่ยนไปดีได้เช่นเดียวกันเนาะโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย